สวัสดีครับ ผมน้องไม้นะครับ ก็สวัสดีเพื่อนพี่นักตกปลาทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้พามาตกปลาช่อนคลองนะครับนี่ครับ เลาะตีปลาช่อนคลองในแถวบ้านนะครับเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็เป็นเนี่ยนะครับกบยางผีตาโขนครับ สีเขียวนะครับ จากค่าย JS Fishing นะครับ ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้นะครับ ตีเลาะตลิ่งเอานะครับ น้ำมันแห้งแล้วนะครับ กัดนะครับ กัดลงเลยนะครับ อยู่ด้วยนะครับโอ้ เต็มคำเลยนะครับผม ครับ งมนะครับ เป็นปลาช่อนนะครับเนี่ย ไซส์สวยๆเลยนะครับ อ้วนๆเลยนะครับ แป๊บแป๊บนะครับ โอ้ทางปากหน่อยสิ เป็นปลาช่อนนะครับเนี่ย แต่มันไม่ยอมถ่างปากอ่ะ หลุดแล้วนะครับ โอ้ อนุญาตนะครับสักแป๊บนะครับผม นี่นะครับเป็น ปลาช่อนนะครับไซส์ก็ ประมาณนี้นะครับเนี่ย เป็นปลาช่อนไซส์สวยๆเลยนะครับ ลักษณะหมายก็ เป็นประมาณนี้นะครับ เป็นช่อนเป็นคลองนะครับ จังหวะที่ปลานะครับมันลอยอยู่ข้างกิ่งไม้นะครับ เป็นขี้หญ้าหรือขี้เลอะที่เขาฟันไว้นะครับ เย็นๆอย่างเงี้ยช่วงอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยจะดีหน่อยนะครับ เพราะว่าปลาช่อนเนี่ยมันจะลอยตัวอยู่นะครับ แล้วเราตีเหยื่อลากผ่านหน้ามามันกัดนะครับ ตัวนี้กัดแบบไม่ระแวงเลยนะครับ ก็เป็นเนี่ยนะครับ เป็นปลาช่อนไซส์สวยๆนะครับ กัดอะไรนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเหยื่อนะครับ ก็เหยื่อก็พัน ปลายไกด้วยนะครับ จังหวะตีแล้ว ตอนที่ผมเซตฮุกนะครับ มันก็พันปลายไกอยู่ก็ มาติดตอไม้อยู่ข้างหน้านี่ครับใกล้ๆนะครับ แต่ไม่หลุดนะครับเนี่ย ก็เป็นนี่นะครับฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ กบยางผีตาโขนนะครับ สีไหนก็เด็ดนะครับสำหรับผมนะครับ นี่สีเขียวนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับกบยางผีตาโขน สุดยอดมากครับผม